Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดูวุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน กิตยาพร บัวลังกา นิติกรปฏิบัติการ กลุ่มงานกฎหมายสอง สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ Lawฟัง Lawดูวุฒิสภา ใน อี พี นี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้และสาระดีๆ เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศกันนะคะ สำหรับเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศ เนื่องจากพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้บังคับมาเป็นเวลานาน สมควรปรับปรุงบทนิยาม บทบัญญัติเกี่ยวกับองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการชุดต่างๆ อำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีผู้รักษาการ อำนาจหน้าที่ของสำนักงาน และอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ รวมถึงบทบัญญัติเกี่ยวกับการโฆษณาการส่งเสริมและสนับสนุนการบำบัดรักษาหรือฟื้นฟูสภาพผู้ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือผู้มีปัญหาจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้กำหนดบทบัญญัติเกี่ยวกับการกำหนดเวลาห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในสถานที่หรือบริเวณที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสถานที่หรือบริเวณที่จัดบริการเพื่อให้มีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อประโยชน์ในทางการค้าและการกำหนดบทกำหนดโทษ เพื่อให้มาตรการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีความครบถ้วนและเป็นเอกภาพ ตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และในครั้งนี้เรายังได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ชิดตะวันชนะกุล อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศ ซึ่งมีประเด็นคำถามสี่ประเด็นดังนี้ค่ะ ประเด็นที่หนึ่ง ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศ ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ และร่างพระราชบัญญัติที่มีหลักการทำนองเดียวกันอีกจำนวนสี่ฉบับอย่างไรคะ
ค่ะก็ต้องขออนุญาตเรียนนะคะว่าร่างพระพระราชบัญญัติที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีแล้วก็อีกหลายฉบับก็มีวัตถุประสงค์หรือก็คือหลักการเนี่ยเป็นไปในทิศทางค่อนข้างใกล้เคียงกันก็คือต้องการสร้างความสมดุลทางสังคมแล้วก็ทางเศรษฐกิจ คราวนี้การที่ภาครัฐเนี่ยจะใช้ นโยบายหรือก็คือใช้มาตรการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้สินค้าที่เรียกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเรื่องที่ภาครัฐจะต้องตระหนักค่ะเนื่องจากสินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าอบายมุข นอกจากนี้นะคะก็ก่อให้เกิดผลเสียทั้งต่อสุขภาพของผู้บริโภคเองแล้วก็ยังก่อให้เกิดผลเสียต่อ ผู้อื่นที่ไปเกี่ยวข้องเช่นการได้รับความรุนแรงทางร่างกาย แล้วก็การบาดเจ็บ จากการเมาแล้วขับการทุพพลภาพการเสียชีวิต ซึ่งส่งผลต่อเนื่องถึงผลิตภาพของกำลังแรงงานในระบบเศรษฐกิจนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ ส่งผลมีความเกี่ยวพันกับงบประมาณภาครัฐด้านสาธารณสุข แล้วก็งบประมาณที่ภาครัฐจะต้องนำมาจัดการในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของคนในสังคม แล้วท้ายที่สุดก็จะเป็นค่าเสียโอกาสของการใช้งบประมาณในการพัฒนาประเทศนะคะทั้งหมดนี้จึงบั่นทอน เศรษฐกิจของประเทศเพราะฉะนั้นในมิติในเชิงทางวิชาการเนี่ยการที่ภาครัฐไม่ว่าจะประเทศใดก็แล้วแต่ จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้สินค้าที่เป็นสินค้าอบายมุขรัฐบาลควรจะต้องมีการสังวรนะคะแล้วก็ระมัดระวังเพราะว่ามันจะเกิดผลเสียทางสังคมและก็เศรษฐกิจตามมาค่ะ
ประเด็นที่สอง การตราพระราชบัญญัติฉบับนี้จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้มากน้อยเพียงใด และจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนหรือไม่อย่างไรคะ
ก็อย่างที่ได้เรียนมาแล้วในเมื่อข้อแรกนะคะ คราวนี้เรามาคุยกันในเชิงผลการศึกษาเชิงประจักษ์ดีกว่าว่า รัฐบาลเนี่ยมีความห่วงใยในเรื่องเศรษฐกิจของประเทศก็เลยมีความพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยให้ประชาชนบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นนะคะแต่ว่าผลการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยชี้ชัดค่ะว่า ขออภัยค่ะผลการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยยังไม่ปรากฏว่าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของประชาชนที่เพิ่มขึ้น จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตมากขึ้นในทางกลับกันนะคะมีผลการศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะที่ใช้ข้อมูลตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ซึ่งบ่งชี้ว่าการบริโภคเบียร์ของประชากรที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยลดลงนะคะอันนี้คือกรณีของสหรัฐอเมริกานอกจากนี้ข้อมูลล่าสุดที่ใช้ข้อมูลของประเทศในแถบแอฟริกานะคะซึ่งงานนี้เผยแพร่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็พบว่าเป็นผลการศึกษาที่คล้ายคลึงกันนะคะก็คือยิ่ง ประชาชนมีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่สูงขึ้น ก็ทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวลดลงนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องความห่วงใยของภาครัฐเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ในแง่จริงๆแล้วเนี่ย ผลทั้งในเชิงวิชาการแล้วก็ทั้งในผลการศึกษาเชิงประจักษ์เนี่ยมันบ่งชี้ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันว่า ยิ่งประชาชนมีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูงขึ้นเท่าไหร่ จะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจมากเท่านั้นโดยเฉพาะในระยะยาวคราวนี้มาถึงผลการศึกษาของอาจารย์นะคะซึ่งใช้ข้อมูลของประเทศไทยตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันสิบเก้า ก็ได้ผลที่สอดคล้องกับสองงานเมื่อกี้นี้ที่ได้เรียนไปแล้วนะคะก็คือ การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เพิ่มขึ้น ของประชาชนนะคะอันนี้เป็นใช้ข้อมูลต่อหัวประชากรนะคะ จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวเนี่ย ถดถอยนะคะหรือก็เป็นเศรษฐกิจที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ลดลงอันนี้ผลทั้งในภาพรวมแล้วก็จำแนกรายประเภทเนี่ย สอดคล้องกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ประเด็นที่สาม ท่านมีความคิดเห็นว่าการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการโฆษณาแฝง ส่งผลต่อพฤติกรรมในการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากน้อยเพียงใด
ค่ะก็จริงๆถ้าประเด็นนี้นะคะท่านอาจารย์ทางนิเทศศาสตร์เนี่ยท่านก็ได้ ให้ความรู้ไว้อย่างน่าสนใจนะคะว่าการที่ประชาชนเนี่ยได้เห็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่ ผ่านทางสื่อ หรือโดยเฉพาะสื่อที่ประชาชนสามารถเห็นได้อย่างทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทีวีบิลบอร์ดหรือว่าการติดป้ายในที่สาธารณะ จะมีอิทธิพลในเชิงความคิดต่อทัศนคติของประชาชนเกี่ยวกับสินค้าดังกล่าวทำให้รู้สึกว่ามีความคุ้นเคยเป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกอะไรในการบริโภคสินค้าประเภทนั้นๆ คราวนี้ แล้วตอนนี้ เท่าที่ฟังจากรายงานของสื่อนะคะก็ เพราะว่าก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เกี่ยวกับการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการไปไปถึงจุดไหนแล้วแต่ว่าจากการที่รายงานของสื่อก็ได้พบว่าอาจจะมีบางประเด็นที่ น่าจะเป็นไปในทิศทางที่อาจจะอนุญาตให้มีการโฆษณาได้แต่ควบคุมไม่ให้มีการโฆษณาเฉพาะเจาะจงไปที่เยาวชน ซึ่ง นโยบายดังกล่าวหรือมาตรการดังกล่าวนี้ ก็อาจจะออกมาในทิศทางที่ มองว่าในต่างประเทศ ทำได้นะคะของประเทศไทยก็น่าจะ ทำได้เช่นกันอย่างไรก็ดีทางภาครัฐเนี่ยจะต้อง พิจารณาแล้วก็ใช้ความไตร่ตรองอย่างมากค่ะเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีบริบท ทางสังคมมีบริบทด้านคุณภาพประชากรแล้วก็การคุ้มครองสิทธิ์ของเด็กและเยาวชนเนี่ยแตกต่างจากในประเทศพัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้ใช้มาตรการ อย่างเดียวกัน ผลเสียที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะของประเทศพัฒนาแล้วอาจจะเกิดผลเสียระดับหนึ่ง ของประเทศไทยอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าเช่นด้วยเหตุผลอะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าให้อนุญาตให้โฆษณาได้แต่ควบคุมไม่ให้โฆษณา เฉพาะเจาะจงไปที่เยาวชนก็หมายความว่ากลุ่มเป้าหมายของการโฆษณาก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่คราวนี้ การที่ผู้ใหญ่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นถ้าในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหามากเนื่องจากว่าเขามีกลไกทางกฎหมายมีการบังคับใช้กฎหมายที่คุ้มครองสิทธิ์ของเด็กแล้วก็เยาวชนจากการทำร้ายร่างกายกันในครอบครัวหรือจากการล่วงละเมิดทางเพศ ในขณะที่กรณีของประเทศไทยเนี่ย กลไกของภาครัฐในการคุ้มครองดูแลเยาวชน เด็กในเรื่องดังกล่าวเนี่ยยังไม่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะคะดังนั้นหากมีการโฆษณา โดยมุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ก็จะหมายความว่าผู้ใหญ่ก็จะบริโภคมากขึ้นพอบริโภคก็ขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็หนีไม่พ้นที่เยาวชนซึ่งอาจจะโดนทำร้ายร่างกายจากคนในครอบครัวนะคะจากการเมาหรือเกิดการถูกล่วงละเมิดทางเพศมากขึ้นจากคนในชุมชนที่ขาดสติสืบเนื่องมาจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่ภาครัฐจะต้อง ตระหนักนะคะในในการที่หากจะมีการออกกฎหมาย ในลักษณะนี้เพราะว่า บริบทในเรื่องกลไกดังกล่าวของประเทศเรากับประเทศพัฒนาแล้วแตกต่างกันค่ะ
ประเด็นที่สี่ ท่านมีความคิดเห็นว่าการกำหนดวันและเวลาในการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลต่อพฤติกรรมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลดลงหรือไม่อย่างไรคะ
ค่ะในประเด็นดังกล่าวก็น่าจะมีความเกี่ยวพันกับในร่างกฎหมาย ที่มีการเสนอของบางฉบับนะคะว่าให้ยกเลิกประกาศ ของคณะปฏิวัติปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คราวนี้ในประกาศดังกล่าวเนี่ยมีการกำหนด เรื่อง ระยะเวลาในการจำหน่ายเช่นในตอนกลางวันก็ไม่ได้ขายได้ตลอดเวลาเป็นต้น คราวนี้ ก็มีหลายภาคส่วนนะคะที่บอกว่าเออ กฎหมายดังกล่าวเนี่ยที่ไม่ให้ขายในตอนกลางวันได้อาจจะเป็นกฎหมายที่ล้าหลังไปแล้วไม่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยเนื่องจากหลากหลายประเทศก็ได้มีการให้จำหน่ายได้อาจจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย อย่างไรก็ดีเนี่ยในประเด็นนี้นะคะก็ต้องเรียนขอขออนุญาตเรียนนะคะโดย ขอยกตัวอย่างประเทศหนึ่งนะคะซึ่งเป็นประเทศที่ ได้มี คำถามจากทั้งทางสื่อมวลชนแล้วก็มีการพูดถึงว่าประเทศดังกล่าวเนี่ยในช่วงระยะหลังได้มีการผ่อนคลายกฎระเบียบเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งสามารถให้จำหน่ายได้ ยาวยาวทั้งวันคราวนี้ประเด็นที่จะต้องตระหนักก็คือว่าบริบททางสังคมเศรษฐกิจคุณภาพประชากรของประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นแตกต่างกัน กรณีของประเทศญี่ปุ่น ในภาพรวมเนี่ยก็ต้องเรียนว่าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของ ประชาชนในประเทศญี่ปุ่นหากดูแนวโน้ม สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะจะพบว่ามันมีเทรนด์ที่เป็นแบบลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะสืบเนื่องจากการรณรงค์ของภาครัฐ อย่างจริงจังทำให้ประชากรยุคหลังๆคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่นิยมบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกต่อไปเพราะฉะนั้นการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นเทรนด์แบบลดลงนะคะ คราวนี้ ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ย ยังเป็นเทรนด์เมื่อดูระยะเวลาสามสิบปีเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันยังเป็นเทรนด์แบบขาขึ้นอยู่อาจจะมีบางช่วงที่ลดลงบ้าง แต่ก็เป็นช่วงที่ลดลงโดยสภาพจากปัจจัยภายนอกไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมในการบริโภคของประชากรในประเทศ ดังนั้นเนี่ย หากภาครัฐจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายเพื่อ ให้กฎระเบียบในการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของประชาชนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้นเช่นการเพิ่มระยะเวลาการจำหน่าย ก็ มันยังเป็นเรื่องที่อาจจะน่า ยังไม่ได้มีเหตุผลในเชิงวิชาการหรือข้อมูลที่ support อย่างแน่ชัดนะคะว่าทำไมถึงต้องผ่อนคลายเนื่องจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประชากรของเราเนี่ยขณะตอนนี้มันควบคุมอยู่มันก็ยังอยู่ในเป็นเทรนด์ที่ไม่ไม่ใช่เทรนด์ขาลงมันเป็นเทรนด์ที่ทรงๆถึงขึ้นไปนะคะประชากรยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ที่ลดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงเพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ เอ่อเอ่อยังยังมีความน่าเป็นห่วงในเชิงวิชาการนะคะ แล้วประเด็นต่อมาก็คือ ในบริบทของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วการห้ามจำหน่ายในช่วงเวลากลางวันบางเวลาเนี่ยอาจจะมีความเหมาะสมแล้วก็เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศมากกว่า เหตุผลเพราะว่าอะไรนะคะถ้าดูในกรณีประเทศพัฒนาแล้วอย่างเช่นเมื่อกี้ยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นไปเนี่ย โครงสร้างประชากรของเขาเนี่ยเกือบทั้งหมดเป็นประชากร ในระบบ หรือพูดง่ายๆคือไม่ใช่ประชากรไม่ใช่แรงงานนอกระบบนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่มีประชากรมีรายได้ต่อหัว สูง ดังนั้น คำว่าเราก็มีวัฒนธรรมในเชิงการทำงานที่จริงจังนะคะการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะไม่ ดื่มในตอนกลางวันจะดื่มในตอนกลางคืนเพื่อเหตุผลในทำให้บรรยากาศในการดีลธุรกิจ มีความผ่อนผ่อนคลายมากขึ้น ในขณะที่พอเรากลับมาดูกรณีของประเทศไทยนะคะก็จะพบว่า โครงสร้างแรงงานของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแรงงาน นอกระบบคำว่าเป็นแรงงานนอกระบบก็คือไม่ได้ถูกจำกัดโดย เวลาของการทำงาน จะบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เวลาใดก็ได้ ดังนั้นถ้ามีการจำหน่ายขยายเวลาการจำหน่ายในช่วงกลางวันเพิ่มขึ้น ก็น่าจะมีผลกระทบต่อผลิตภาพของกำลังแรงงานในระบบเศรษฐกิจเพราะก็น่าจะมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่สามารถเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้ง่ายขึ้นนะคะและบริโภคในตอนกลางวัน ซึ่งประชากรเนี่ยที่เป็นแรงงานนอกระบบโดยปกติก็เป็น กลุ่มที่มีความเปราะบางอยู่แล้ว ถ้าบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งผล ต่อเนื่องถึงผลิตภาพของคนกลุ่มนี้ แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องทำให้คนกลุ่มนี้ไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนออกไปได้นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัญหาที่ รัฐบาลจะต้องให้ความตระหนักนะคะ
ใน อี พี นี้เราหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับสาระดีๆกันนะคะ หากท่านผู้ฟังสนใจการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศหรือกฎหมายอื่นๆเพิ่มเติม สามารถรับชมได้ที่ YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ ในวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดู วุฒิสภา สวัสดีค่ะ